ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ อภินันทนาคารจากเพจซื้อขายที่ดินครับ ปฏิวัติรามอินทราครับ นะครับ วันนี้ลงมาดูพื้นที่ที่ดินที่ผมเพิ่งเคลียร์ริ่งพื้นที่เสร็จนะฮะ พื้นที่แปลงนี้ขายครับ ขายครับ พื้นที่ 417 ตารางวา พื้นที่สีแดง ใกล้ๆรถไฟฟ้าสายสีชมพูถนนรามอินทรานะครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์แวดล้อม สวยทำเลดี พื้นที่สีแดงครับ 0986474222 ครับ ที่ดินแปลงนี้ครับ 417 ตารางวา ทางเข้าเป็นภาระจำยอมนะครับ กว้าง 6 เมตร เข้าจากรามอินทรามาประมาณ100กว่าเมตรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นถนนสาธารณะกว้าง 5 เมตรครับ พื้นที่ 417 ตารางวา ขายไม่แพงครับ 0986474222 ครับ สะดวกสบายครับ มีแปลงนี้ที่ขายไม่แพงครับ 0986474222โฉนดลอยครับ ติดต่อติดตามผมได้เลย ขอเอกสารโฉนดรายละเอียดต่างๆได้เลยครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ ฝั่งโน้นเห็นตึกลุมพินีครับ ฝั่งรั้วสีเขียวๆเป็นถนนสาธารณะครับนะฮะ กว้าง 5 เมตรครับ ที่เพิ่งปรับพื้นที่ไปครับ 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ